ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมตะหนวด rpcc Car กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาจัดรถเก๋งสุดหรูไปไหนไปกันทั้งครอบครัวนะครับก็เจ้าคันนี้เลยนะครับผม Mazda สาม สองจุดศูนย์ SP เป็นตัว SP Sport นะคุณผู้ชมนะเป็นตัว SP Sport ก็ค่อนข้างหรูค่อนข้างพรีเมียมนะคุณผู้ชมนะมาดูกันก่อนเลยนะครับ OPTION จัดเต็มมากๆนะคุณผู้ชมนะนี่ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้นะคุณผู้ชมนะสวยๆงามๆแบบนี้นะครับผมกระจังหน้านี่โคตรจะสวยนะคุณผู้ชมนะเป็นสีเทาลัมโบแบบนี้นะคุณผู้ชมนะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคุณผู้ชมนะสำหรับเจ้าสีแบบนี้นะคุณผู้ชมนะสีเทาลัมโบมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าจัดมาให้นะคุณผู้ชมนะตรงนี้เป็นกล้องหน้าก็จะมีให้เหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนี่ด้านข้างนี่อย่างที่เห็นอย่างแรกเลยก็คือล้อแม็กนะครับผมล้อเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับผมขอบ สิบแปดนะคุณผู้ชมนะสวยๆแบบนี้นะครับผมเราจัดยางใหม่ให้สี่เส้นนะคุณผู้ชมนะใหม่ๆแบบนี้นะคุณผู้ชมกระจกมองข้ามกระจกมองข้างไฟฟ้าเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีเทาลัมโบสีเดียวกับตัวรถเลยมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างจัดมาให้นะครับผมแล้วก็มีกล้องสามหกศูนย์ให้ตรงนี้นะครับผมเรียบหรูดูดีนะครับผม OPTION จัดเต็มมากๆอย่างที่บอกมันเป็นตัว SP Sport ก็จะเป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตูสวยๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะนี่ข้างหลังนี่สวยงามมากอย่างกับซาลาเปาเลยคุณผู้ชมนี่ไฟหลังก็โฉบเฉี่ยวแบบนี้นะครับผมมีไฟเบรกดวงที่สามจัดมาให้ตรงนี้นะครับผมสวยงามมากด้านหลังเนี่ยก็จะมีกล้องถอยมาให้จัดมาให้อยู่ตรงนี้นะครับผมตรงป้ายทะเบียนนะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้แบบนี้นะครับผมสี่จุดด้วยกันหนึ่ง สอง แล้วก็สามแล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดสุดท้ายนะครับก็สี่นะครับผมสวยงามมากคุณผู้ชมนะสีเทาลัมโบแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถหรูใครอยากได้รถแฮชแบ็กห้าประตูสวยๆแบบนี้นะครับผมคันนี้ก็เหมาะสมนะคุณผู้ชมนะมาดูฝาท้ายกันบ้างว่าด้านหลังเนี่ยจะจัดอะไรกันมาให้บ้างนะครับสำหรับที่เก็บสัมภาระก็จะกว้างขวางแบบนี้นะคุณผู้ชมนะสวยงามมากๆนะครับเก็บอะไรก็เก็บได้นะเบาะสามารถพับกันแยกกันได้ซ้ายขวานะครับไม่ว่าจะขนของอะไรยาวๆก็สามารถพับเบาะได้นะคุณผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันว่าภายในจะจัดอะไรกันมาให้บ้างนะครับอ่ามาในส่วนของภายในนะครับผมก็เรียบหรูดูดีแบบนี้นะคุณผู้ชมนะกว้างขวางมากๆนะครับผมอเนกประสงค์สุดๆนะคุณผู้ชมนะ OPTION จัดเต็มแน่นอนนะครับผมอ่ะมาดูที่เบาะก่อนเบาะนี่เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะคุณผู้ชมนะพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้เบาะนี่เป็นเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะสามารถปรับไฟฟ้าได้ตรงนี้นะครับผมเบาะก็จะเลื่อนตามที่เราปรับนะครับเรียบหรูแบบนี้อ่ะ OPTION ต่อไปพวงมาลัยพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะ OPTION จัดเต็มสุดๆนะครับผมมี cruise control ให้ทางด้านสองฝั่งนี้นะครับผมส่วนฝั่งนี้ก็จะควบคุมมัลติมีเดียต่างๆนะครับผมมีการเลื่อนถลายอะไรจัดให้ครบครันนะคุณผู้ชมนะมีปุ่มสตาร์ทให้นะครับผมอยู่ตรงนี้เอ่ยมีจอพร้อมกล้องหลังอย่างอย่างที่บอกว่ามีกล้องสามหกศูนย์จัดให้ด้วยนะครับผมแอร์เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับเกียร์เกียร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสวยงามมากตรงคอนโซลฝั่งนี้สามารถเก็บของได้นะครับผมก็จะเลื่อนออกมาอย่างนี้หรูหราพรีเมียมสุดๆนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังกันว่าด้านหลังจะจัดอะไรกันมาให้บ้างนะครับผมด้านหลังก็จะกว้างขวางนั่งสบายแบบนี้นะคุณผู้ชมนะเบาะหนังสีดำอย่างที่บอกตรงนี้มีที่พักแขนให้นะครับผมสามารถใส่แก้วน้ำได้สองช่องนะครับผมอเนกประสงค์นะตรงนี้มีแอร์ตอนหลังจัดมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมเบาะสามารถพับกันได้แยกกันซ้ายขวาเดี๋ยวผมลองพับให้ดูอ่ะ ก็จะพับแบบนี้นะครับผมอีกด้านหนึ่งก็สามารถพับได้นะคุณผู้ชมนะก็ขนอะไรยาวๆก็สามารถขนได้นะครับผมไม่ลำบากแน่นอนนะคุณผู้ชมนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมเป็นแฮชแบ็กห้าประตูสวยๆแบบนี้เจ้า เอส พี Sport Mazda สาม คันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของหน้าเครื่องกันว่าหน้าเครื่องจะจัดอะไรกันมาให้บ้างนะครับผมในส่วนของหน้าเครื่องนะครับผมก็จะเรียบหรูดูดีแบบนี้นะครับผมเป็น Skyactiv G นะคุณผู้ชมนะเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะครับผมประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคุณผู้ชมนะแรงๆแถมประหยัดน้ำมันนะครับผมไม่มีเยิ้มนะคุณผู้ชมนะจัดการมาให้หมดแล้วนะครับผมรถเจ้าคันนี้นะครับผมเป็นรถปี สองพันยี่สิบ ปีโคตรใหม่นะคุณผู้ชมนะราคาตอนนี้หน้าป้ายของเจ้าน้องคันนี้นะครับอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคุณผู้ชมนะ ห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท ราคาไม่แพงนะคุณผู้ชมสำหรับรถโคตรจะหรูคันนี้นะคุณผู้ชมนะใครทักมาจากคลิปนี้มีส่วนลดให้สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทนะคุณผู้ชมนะใครสนใจเจ้าคันนี้นะครับผมกดหัวใจกดแชร์กด subscribe ให้ช่อง rpcc Car ของเราด้วยนะครับผมบ๊ายบาย